สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPPY IT Channel นะครับ หากใครที่กำลังหานะครับแอประบายความร้อนนะครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ ผมจะแนะนำนี้นะครับแอปพลิเคชันนั้นเอ้ยไม่เหมาะสมไม่อะไรก็ นะครับไม่ชอบเรามีแอปอันหนึ่งที่ เราสามารถทำความร้อนได้อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ แรกๆเลยเข้าไปที่ นี่ฮะ Play Store นะครับ มาที่ค้นหาเหมือนเดิมนะครับอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ผมจะได้แนะนำนะครับผม แล้วก็ พิมพ์คำว่าแอประบายความร้อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ทุกคนนะครับว่าแอปไหนที่ผมเคยใช้แล้วรู้สึกว่ามันดีแล้วก็เครื่องไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ แอปนี้ครับ เย็นโทรศัพท์ CPU ตัว ขับเย็น อัดนะครับผม ลองใช้ดูนะครับ คลิกเข้าไป นะครับ แล้วทำการดาวน์โหลดติดตั้งนะฮะกดติดตั้งได้เลยครับผม การติดตั้งนะครับ ก็แล้วแต่ของอินเทอร์เน็ตว่า ของเราแรงไหมนะครับ ถ้าช้าหน่อยก็เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะฮะเพราะบางทีก็ เนาะ แต่ของผมก็พอได้พอประมาณนั่นแหละ <laughs> เหมือนกันไม่ได้แรงอะไรมากมาย นะฮะ แต่ มาดูที่การดาวน์โหลดนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะครับตัวนี้คือการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วให้เรากดเปิดนะครับ เปิดหรือว่า กดเปิดหรือว่า ตกลง ตกลงไม่ค่อยเปิดนะฮะ เดี๋ยวให้ดูว่าเท่าไหร่การดาวน์โหลดนะครับ อาจจะเป็นหวัดนิดนึงครับ อยู่ไหนนะ ค่าการดาวน์โหลด นี่ฮะ รีวิว ไหนนะผมหาไม่เจอ ก็ใช้ดีนะโอเคเจอแล้วนี่ นะครับ ดาวน์โหลด1 ล้านนะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะเห็นไหมครับดู เนี่ยฮะ แล้วก็ ดาวนะฮะดาวน์โหลด วิวเนาะ คนรีวิวเนี่ย 284K นะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ประเภท3บวกครับ ก็จะมาอยู่ในหน้าแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ นี่ CPU นะครับอะไรไม่รู้โอเคคลิกเข้าไป นี่หน้าฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะระบายความร้อนนะเราก็คลิกตรงนี้ครับ CPU 69% นะครับ ปึ๊บ <coughs> เดี๋ยวไปหนึ่งครับ กดเปิด อนุญาตนะอนุญาตปึ๊บกดเปิดสวิตช์ มันก็จะ ประมวลผลนะครับแอปไหนโหนี่ดู ดูดาวหรือเปล่า <laughs> ดูดาวคลิกเข้าไปดูดาวนะฮะ แอปไหนที่เราจะต้องการไม่ให้เครื่องเราร้อนติ๊ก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 ให้หมดติ๊กให้หมดติ๊กให้หมดเลยนะครับว่าเราต้องการแบบไหน โอเคนะครับทำกัน เดี๋ยวนะ กดดูดาว ปึ๊บ เย็นทันทีนะครับ ถ้า การติ๊กถูกแสดงว่า ใช้ได้นะฮะแต่มีโฆษณานิดนึงต้องขอ นี่นะฮะไม่เป็นไรเนาะนะครับ ไฟล์ขยะอันนี้มันสามารถที่จะ อนุญาตให้ CPU เข้าถึง รูปภาพสื่อและ ไฟล์ขยะไฟล์ในรูป ในอุปกรณ์ใหม่โอเคอนุญาตฮะ โอเคประมาณนี้ครับนี่ นะอันนี้ก็คือใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับจะมีโฆษณานิดหนึ่ง <laughs> อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าคุณชอบนะฮะอย่าลืมนะฮะกดติดตามนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดสาระหรือว่าคลิปดีๆแบบนี้อีกนะฮะขอบคุณที่การรับชมนะครับ เสียงหอบหืดจะมานะต้องขอประทานโทษอภัยด้วยนะครับ โอเคครับขอบคุณที่การรับชมสวัสดีครับผม